เรื่องนี้เป็นเรื่องของการไซเบอร์ Bully จะเกิดผลดีหรือผลเสีย ไปดู
Happy Birthday นะเพื่อนออยเดี๋ยวเจอกันรูปเนี่ยของแท้ฮาจริง <laughs> หวานเจี๊ยบ ดังแน่เพื่อนออยแล้วเจอกัน
เฮ้ย ลูกกูเหรอเนี่ย หายแล้ว แม่กดไลค์ด้วย เฮ้ย อายเขาหมด ใครลงวะ ไอ้ปิง มึงอีกแล้วอ่ะ
มึงทำอะไรกับกู มึงเห็นไหมมึงดูรูปนั้นมึงไม่มีสิทธิ์มึงไม่มีสิทธิ์ทำอย่างนั้นแม่กูก็กดไลค์เข้าไป มึง
ทุกคนอาจจะสงสัยใช่ไหมล่ะครับว่าเหตุการณ์ที่ผ่านมาคือเหตุการณ์อะไร นั่นก็คือเหตุการณ์ Cyberbullying วันนี้เราจะพาไปทำความรู้จักกับ Cyberbullying กันนะครับ Cyberbullying คือการกลั่นแกล้งหรือการให้ร้ายรังแกผู้อื่นทางสื่อสังคมออนไลน์ เช่น Facebook Instagram และอื่นๆทางโลกอินเทอร์เน็ตนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการโพสต์ด่าทอ กล่าวร้าย ล้อเลียน ล้อปมด้อยทางด้านรูปร่างหน้าตา หรือการทำให้ผู้อื่นเสียหายทางด้านร่างกายและจิตใจ โดยต้นเหตุนั้นมาจากการกลั่นแกล้งกันเล็กน้อย หรือการล้อเล่นกันขำๆ ด้วยความไม่ตั้งใจจนทำให้เกิดการบานปลาย เกิดความขัดแย้งกันขึ้น โดยการรับมือเมื่อถูกไซเบอร์บูลลี่นั่นก็คือ 1. ไม่ตอบโต้ 2. ทำการบล็อก 3. บอกพ่อแม่และสุดท้ายนะครับ ก็คือทำให้ตัวเองเข้มแข็ง ไม่ใส่ใจ ไม่ให้ค่ากับการรังแกเหล่านั้น โดยที่กล่าวมานะครับก็คือการแก้ปัญหาที่ปลายเหตุทั้งสิ้นนะครับ การหยุด Bully รังแกล้อเลียนเพื่อความสนุกของตัวเองทั้งนั้นนะครับ ก็คือการแก้ปัญหาที่แท้จริงนั่นเอง นั่นเลยครับ เปลี่ยนจากการ Bully เป็น not bully to be buddy กันดีกว่านะครับ เป็นเพื่อนกันช่วยเหลือกันในยามทุกข์และอยู่ด้วยกันในยามสุข เพราะเราคนไทยด้วยกัน
ออย กูขอโทษนะเว้ยเพื่อน กูไม่น่า Bully มึงเลยว่ะเพื่อน วันหลังกูจะคิดหน้าคิดหลังให้ดีนะเพื่อน
กูขอโทษมึงเหมือนกัน วันนั้นกูไม่น่าวู่วามเลย กูน่าจะคิดให้มันดีๆกว่านี้ ขอโทษนะเพื่อน
หยุดปัญหาการ Bully ง่ายๆ ด้วยตัวเรา
แหม ทำไปได้
อ่ะ3 2 1เฮ้ยที เฮ้ยทีเอาที อ่ะ เฮ้ยทีอ่ะ3 2 1 speed